สวัสดีครับวันนี้ ก็จะมีทริค เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ การเติมลม สำหรับหัวจุกแบบนี้นะครับของเสือหมอบนะครับ หัวจุกเล็กนะครับถ้าเราไม่มีสูบมือนะครับที่มีจุก ถ้าเรามีปั๊มนะครับ แต่เรามีปั้มลมนะครับ ปั้มลมมันจะมี ส่วนมากก็จะมีแต่หัวจุกที่ใช้กับมอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็นหัวจุกใหญ่จะไม่สามารถเติม จุกเล็กตัวนี้ได้นะครับ จุกเล็กแบบนี้นะครับ ก็มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี้ก็คือหาง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็คือ สายยางที่เขาใช้ ช่างที่เขาใช้วัดระดับน้ำนะครับที่มัน พอดีกับหัวตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการล็อกไว้นิดหนึ่งนะครับเป็นลวดเป็นอะไรก็ได้ที่ล็อกได้นะครับ หรือจะใช้ พวกเคเบิลก็ได้นะครับใช้เคเบิลล็อกไว้ ครับผม อันนี้ก็คือ ปั้มลมนะครับ สายปั๊มลมนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเติมให้ดูเลยนะครับ นี่ครับยางนี่เป็นแบนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการเติมด้วย ปั้มลมนะครับ ครับก็จะมาลอง เติมให้ ดูเลยนะครับ อันนี้คือยางแบนๆเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เสียบลงไป หาจังหวะที่ดีๆครับ จากที่เป็นแบนก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็แข็งแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ก็แข็ง ใช้ได้เลยนะครับแป๊บเดียวครับผม แบบนี้ก็ซิ่งต่อได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ